โสดออกสื่อให้ไกลกระแส โปรโมทที่สุดให้ลองได้อยากตกเป็นข่าวอยู่ในกระแส
เอา มีแค่นี้เหรอ
หมดแล้วค่ะ
เอาละครับ
เชิญค่ะ
เอาเพิ่งจะถอดเสื้อเนี่ยกำลังจะถอด
ถอดแล้วยังไงต่อคะ
เปล่าครับ
ถอดแล้ว
อยากรู้ก็เปิดเพลงใหม่
เอาเปิดเพลงเปิดเพลง
เพลงเลยพี่กับคนนี้เลยกับคนนั้นเลย
สถานภาพของฉันคือโสดไม่เคยมีแฟนเป็นตัวตนสักทีชินกับคำนี้เหลือเกิน ที่เป็นชีวิต แต่ที่โสด
ล่าสุดเนี่ยได้มีข่าวว่าไปลันลากับผู้ชายนะคะถึงเมืองนอกเนี่ยแต่จะแถมข่าวนะคะว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยเขาเป็นใคร
ขอบคุณค่ะ